สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องครูฝ้ายนะคะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆนิดนึง แต่ว่าเราก็กลับมาทำคลิปให้กับผู้ชมทุกคนได้ดูนะคะ วันนี้เราจะมาตะลุยร้านผ้ากันนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ครูฝ้ายก็ไปเรียนตัดเย็บนะคะ เสื้อผ้าเนาะก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาซื้อกรรไกรตัดผ้าแล้วก็พวกเข็มพวกด้ายนะคะ แล้วก็เรามาร้านผ้าทั้งทีเนาะเราก็มาชมผ้าดีกว่าเนาะเผื่อแบบมีผืนสวยๆถูกใจนะคะ ซึ่งที่จริงอ่ะครูฝ้ายก็เรียนไปแล้ว 3-4 วันแล้วนะคะ ก็พอดีวันนี้เป็นวันหยุดก็เลยไม่ได้ไปเรียนต่อเนาะแต่ว่าเราก็จะมาซื้ออุปกรณ์นะคะ ไปรอที่จะเรียนพรุ่งนี้อีกเนาะเดี๋ยวยังไงเราก็ไปตะลุยร้านผ้ากันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านนี้แล้วนะคะ โพสีคาผ้านะคะ ซึ่งก็เป็นร้านประจำของครูฝ้ายเองเนาะวันนี้เราจะเข้าไปดูผ้าข้างในกันนะคะ ซึ่งร้านนี้ถ้าใครที่อยากจะมาซื้อผ้าเนาะยังไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนนะคะ ในเมืองอุดรก็มาได้นะคะ ก็อยู่แถวๆเส้นวิถีแหนมเนืองนะคะ ไปสะพานดำถ้าเป็นคนอุดรน่าจะรู้จักนะคะ โพสีคาผ้าเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ ไป ผ้าเขาเยอะมาก บรรยากาศ เราตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเราไปเรียนแล้วเราไม่มีพื้นฐานอะไรเลย แต่ว่าอาจารย์สอนดีมากนะคะ ซึ่งตอนนี้ครูฝ้ายก็คืบหน้าไปแล้วนิดนึง แต่วันนี้เราก็จะมาซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ มาดูกันว่าเราจะมีอะไรบ้างนะคะ
ช่วงนี้เนี่ยมาเปิดเทอม ไปได้อยู่ เขาอยู่ที่ข้างบนอยู่ที่เขาก็นั่นของพี่บนวันนี้จ้า
สวัสดีค่ะ โอ้อันนี้ในร้านผ้าก็จะมีแบบกระดุมเยอะมากเลยนะคะดู เราต้องได้ใช้สักวันแน่นอน
เอาคนไกลอันนี้ไปให้น้องดูก่อน
โอเค ตอนนี้เรากำลังดู ได้นะคะ เราจะไปเนาแล้วก็เป็นเข็มสอย อันนี้เบอร์
นี่เบอร์ อันนี้เบอร์เจ็ด
เราดูที่ตรงข้างหน้าใช่ไหมคะอ๋อ
เบอร์ 7ค่ะนี่อันนี้เบอร์8
เบอร์8ก็จะใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
เบอร์ 8จะเล็กค่ะจะลองตัวเบอร์7ค่ะ
อ๋อแสดง ถ้าเลขเยอะยิ่งเล็กเหรอคะ
นี่กะเบอร์9ก็เล็กกว่านี้อีก
อ๋อแสดงว่า
เล็กกว่าเบอร์8 10นี่จะเล็กเลย
ถ้าเบอร์ตัวอะไรยิ่งเล็ก โอเค อุ้ยอันนี้เบอร์ 8เหรอ
เบอร์ 8
อันนี้ขายยังไงคะ
ห่อละ18 บาทจ้ะมีสองโหล
ขายเป็นห่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีแบบที่เป็นเซตที่มันรวมหลายๆเบอร์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีแต่แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่มีแต่แบบนี้
ตอนนี้เราได้เข็มนะคะ แล้วก็ได้ด้ายแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาชมผ้านิดนึงเนาะ เผื่อแบบมีผืนถูกใจแล้วเราก็จะได้ซื้อไปตัดอีกนะคะ ตอนนี้ก็กำลังค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราแบบได้เรียนเย็บผ้านะคะ ได้รู้การวาดแพทเทิร์นทำนั่นทำนี่เนาะ แล้วที่ตื่นเต้นกว่านั้นก็คือเป็นการที่เราสามารถที่จะตัดกระโปรงใส่เองได้นั่นเองนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ ก็คาดว่าวันพรุ่งนี้น่าจะได้เริ่มเย็บ เป็นตัวกระโปรงขึ้นมาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูผ้ากันนะคะ ครั้งที่แล้วครูฝ้ายซื้อสี เดี๋ยวเราพาไปดูสีที่เราซื้อไปก่อนนะคะ อ่ะ นี่เราซื้อสีนี้ไป ออกเป็นสีอะไรอะเขาเรียก เป็นแดงเลือดหมู ออกชมพูเข้มๆ อธิบายไม่ถูกอะเนี่ย อันนี้มันเป็นแดงเลือดหมู อันนี้เป็นออกม่วงๆเนาะ ม่วงแดงไหมคะ เนี่ย เดี๋ยวรอชมกระโปรงตัวแรกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแบบเป็นลายๆนิดนึงเนาะ แต่ที่จริงสีพื้นก็สวยนะ สีพื้นก็คือเป็นสีแบบสีเดียวเลยนะคะ เราว่าถ้าเป็นสีพื้นต้องเข้มๆหน่อยถึงจะสวยอะ อันนี้ออกโทนม่วงเลย สวยอะ เพื่อนมีซิปเยอะแยะด้วยเลยนะคะ ซิปหลากสีสันมาก
ขับร่วมกัน
แล้วก็เดินย้อนกลับมาที่หลังร้านเหมือนเดิมนะคะ พอเราเดินมาสักพักนะคะ เราก็มาเจอผ้าที่แบบเรารู้สึกว่าเราชอบอะ เขาจะมีอยู่ด้วยกัน อันนี้สีน้ำตาล สีเลือดหมู อันนี้ก็ออกน้ำตาลเข้ม อันนี้น้ำตาลอ่อนและน้ำตาลเข้ม สีกรมท่า แล้วก็สีดำนะคะ สวยดีนะ สวยอะ เนี่ย มันเป็นลายแบบเนี้ย เมตรเท่าไหร่นะ ขาวไหมเนี่ย อ่ะ เราตัดสินใจแล้วนะคะ เราจะลองแหวกแนวดู เราไม่ค่อยมีสีน้ำตาล เดี๋ยวขอเป็นสีน้ำตาลแล้วกันนะคะ
จ้า
นี่เราจะเอาสีนี้ ไม่ค่อยมีกระโปรงสีนี้เลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ได้อยู่กับสีผิวของเรา มาลองดูนะคะ ก่อนนี้เราซื้อสีคล้ายๆนี้ไปแล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวครั้งนี้เราจะซื้อสีประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ต้องซื้อได้สีนี้ด้วยนะคะ เอานี้เม็ดหนึ่งค่ะ พี่เขาตัดให้นะคะ นี่จะเป็นลายแบบนี้
1 เมตรพอนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราได้ผ้าที่เป็นกระโปรงผ้าซับในนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องซื้อเพิ่มคือต้องเป็นด้ายนะคะ เวลาที่เราเอาไปเย็บเนี่ยด้ายมันก็ต้องสีเหมือนหรือสีแบบ
นิดๆเอง
คล้ายกับสีกระโปรงเรามากที่สุดนะคะ
สองถ้วยก็ได้
อ๋อแล้วก็ต้องซื้อซิปด้วยใช่ ซื้อซิป ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซิปซ่อน9 นิ้วนะคะ
ไม่แต่ที่บนนี่ก็จะปฏิเสธได้อยู่
สีก็ต้องแบบใกล้เคียงที่สุด
จะปฏิเสธได้บอ
อันนี้สีเหมือนกันไหมคะ
เพราะว่าก็บอกว่าบ่อยไม่ได้ว่าที่ ก็
อันนี้ใกล้กว่าไหมคะ
ต้องว่าบทเทอมนะช่วงนี้ก็ได้เลยแล้ว
นี่น่าจะโอเคกว่า
ช่วงนี้แหละได้อยู่ช่วงนี้แหละแต่ว่ามันบ่อยไม่ได้มันไม่มีคนขายของคนน้อย
ค่ะแล้วก็เอาได้ สีคล้ายๆนี้ด้วยค่ะ เยอะมากเลยอ่ะดู
เสาร์อาทิตย์ก็ต้องรับส่ง
โอเคตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ เป็นผ้า กระโปรง ผ้าซับในเข็มกับด้าย แล้วก็เป็นกระสวยด้วย เพราะว่าทุกครั้งที่เราเย็บ กระโปรงสีใหม่มันก็ต้องเปลี่ยนด้ายไปตามสีกระโปรงใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้กระสวยแบบพันด้ายตัวใหม่ไปอีกเนาะ ฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เรายังไม่มีนะคะ ก็คือเป็นกรรไกรตัดผ้านั่นเอง ซึ่งเราก็จะไปอีกหนึ่งร้านที่ เพื่อนๆที่เรียนในคอร์สเดียวกันนั่นแหละแนะนำไว้นะคะ เราก็จะไปที่ร้านนั้นนะคะ ไปดูกันว่าจะมีที่ถูกใจครูฝ้ายหรือเปล่านะคะ โอเคปะ วันนี้เรามาผจญภัยมากนะคะ ตอนนี้ครูฝ้ายอยู่ในซอยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยด้านหลังตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นเป็นทุ่งสี่เมืองนะคะ ทุ่งสี่เมือง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกที่ถ้าเราเลี้ยวขวาไปทางนี้นะ ก็จะเป็นยี่สุนนะคะ เราก็อยู่ในซอย ซึ่งตอนนี้เรามา หากรรไกรตัดผ้านะคะ เราไม่รู้เลยว่าร้านมันอยู่ตรงไหน แต่ว่า คือคนที่แนะนำเขาก็จำชื่อร้านไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเราก็เลยต้องมาเดินหาดูนะคะ ว่ามันมีร้าน ที่ขายพวกอุปกรณ์ตัดผ้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ยังไม่เห็นเลย เจอแต่ร้านกับข้าวเนี่ยเริ่มหิวแล้วนะคะ เราลองเดินหาทั้งซอยแล้วนะคะ เมื่อกี้แต่เรายังไม่เจอ เราก็เลย เกิดความคิดขึ้นมาใหม่ว่าเอ๊ะหรือว่าเราไปผิดซอยนะคะ เพราะว่า ตรง เขาบอกว่าอยู่ ธนาคารกรุงศรี แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยแถวแถวนี้แหละ แต่เราก็ไม่ชัวร์ว่าซอยไหน ฉะนั้นเมื่อมันไม่ใช่ซอยข้างหลังเรา เราก็ต้องลองไปซอยข้างหน้าเราดูนะคะ วันนี้เรามาเดิน ถือว่าเดินเยอะเลยนะเนี่ย บอกเลยว่าเราไม่ได้มาเดินแบบนี้นานมากแล้วนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการเดินแบบเดินชมเมืองที่นานที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งอุดรนี่เมืองน่าอยู่นะจริงๆ ใครมาเที่ยวนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวขวานะคะ ไปถนนเส้นข้างหน้าแหละ แต่วันนี้ก็ต้องลุ้นอีกนะว่าเขาจะเปิดหรือเปล่า เพราะวันนี้มันเป็นวันปิยมหาราชนะคะ ตอนนี้เรากำลัง อันนี้ซอยนี้เรารู้จัก ซอยนี้คือซอยสมบูรณ์เภสัชนะคะ ก็จะเป็นร้านขายยาอีกร้านหนึ่งที่ใหญ่มากๆในเมืองอุดรธานีนะคะ ซึ่งแล้วร้าน ขายอุปกรณ์ตัดผ้ามันอยู่ที่ไหน ซอยนี้น่าจะมีไหมเนี่ย มีหน่อยเถอะ คือตอนนี้เราร้อนมากเลยนะคะ หาช่วยกันนะคะทุกคน นี่แต่สังเกตดูก็คือบางร้านเขาก็ปิดนะวันนี้ ส่วนมากมีร้านขายยา ร้านขายสังฆภัณฑ์ ขายพวก ของทั่วไป ดูหน้าเริ่มร้อนแล้ว เราจะเดินจนสุดซอยนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าไม่เจอเราจะไปที่ซอย5แยกเลยนะ เพราะว่า ซอย5แยกอ่ะ เราค้นหาใน Google Map เรา มันมี ร้านหนึ่งที่เขาแนะนำมานะคะ ฉะนั้นเราก็จะลองไปที่ซอยนั้นดูนะคะ แต่ตอนนี้เราได้เดินมาถึงตรงนี้แล้ว ต้อง ไปให้สุดซ้ายค่ะ แล้วเราก็เจอผลไม้นะคะ เจอของกิน เราก็รู้สึกหิวขึ้นมา หน้าเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่เราถือว่าเราเดินมาไกลมากเลยนะ ซอยนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่มีร้านขายผ้านะคะ โอ้ย มีคลินิก มี ที่ขายอาหารสัตว์ แต่ไม่มีร้านผ้าเลย สุดแล้วโอเค ไปถ้างั้น ตาม คำที่เพื่อนบอกมานะ เราคิดว่าร้านที่เราจะมาซื้อน่าจะอยู่ในแถวที่แบบ ทางนั้นแหละนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่วันนี้เขาปิดกันหมดเลยนะคะ ฉะนั้นเราก็จะไปหาร้านอื่นนะ เมื่อกี้นะคะ เราก็แวะอีกร้านหนึ่งแล้วก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราก็เลยจะมาเดินอยู่เส้น5แยกนะคะ ซึ่งมันก็จะมีร้านผ้าอยู่ตรงใกล้ๆจะถึงวงเวียน5แยกตรงนั้นนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราก็เดินอีกนะคะ <laughs> ถือว่าออกกำลังกายแล้วกันเนาะไปเดี๋ยวเราจะพาชม5แยกนะคะ ร้านรองเท้าก็มี ใกล้แล้วนะคะ ไปเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตามแผนที่บอกว่าอีกนิดนึงนะคะ ร้านรุ่งอาภรณ์ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ดูแผนที่บอก เนี่ย เราเดินมาอีกนิดนึง ใกล้จะถึงแล้วนะเนี่ย เฮ้ย นี่ไงร้านนี้ร้านนี้ ว้าว โอเค เฮ้ย น่าจะมีอุปกรณ์นะ มา เราจะมาถึงแล้วนะคะ โห วันนี้ก็ผ้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีค่ะ มีกรรไกรตัดผ้าไหมคะ นี่เจอแล้วนะคะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะ มียังไงบ้าง และสุดท้ายนะคะ เราก็หาซื้อกรรไกรตัดผ้าได้แล้วนะคะ ซึ่งก็มาจบที่ร้านรุ่งอาภรณ์นะคะ ก็อยู่แถวๆ5แยก น้ำพุเมืองอุดรนะคะ แล้วสิ่งที่เราได้ก็คือเป็น ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเกรดรองลงมาจากซิงเกอร์นิดนึงอะราคาก็ไม่แพงมากนะคะ 350 บาทอ่ะก็อยู่ในงบของเรานะคะ ซึ่งถ้าจะเอาซิงเกอร์แท้มันตัวละแบบ 700-800นะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้มืออาชีพขนาดนั้นเนาะ ฉะนั้นเราก็เอาพอใช้ไปก่อนนะคะ ซึ่งนี่แหละกลับไปนะคะ เราก็จะไปลองกรรไกรกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้ผ้าเราก็ได้มาใหม่แล้ว แล้วก็ ผ้าอันเดิมก็ยังมีอยู่นะคะ ฉะนั้นเราก็จะไป ตัดผ้าที่เรามีให้มันสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ภารกิจวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่าจะใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะคะ ในการตามหากรรไกรของเรานะคะ ซึ่งก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่องครูฝ้ายนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมผลงานครูฝ้ายนะคะ ว่ากระโปรงที่เราตัดมาจะเป็นยังไงนะคะ ดูมากเลยเนาะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สำเร็จแล้วเย่เย่เย่